กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐมีคำแถลงเกี่ยวกับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไทยในคดีของพรรคก้าวไกล
ใช่ ใช่ครับ โดยกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ออกแถลงการณ์ผ่านสำนักงานโฆษกในวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ระบุว่าสหรัฐกังวลอย่างลึกซึ้งต่อคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไทยที่สั่งยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิทางการเมืองต่อแกนนำพรรค สิบเอ็ด คน คำตัดสินนี้พรากสิทธิ์ของคนไทยกว่า สิบสี่ ล้านคนที่เลือกพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งต้นเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก่อให้เกิดคำถามเกี่ยวกับการสะท้อนเจตนารมณ์ของคนเหล่านั้นภายใต้ระบบเลือกตั้งของไทยครับ มิลเลอร์กล่าวด้วยว่าการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญยังเป็นอันตรายต่อพัฒนาการทางประชาธิปไตยของไทยด้วย และยังขัดกับความมุ่งหมายของประชาชนชาวไทยที่อยากเห็นอนาคตที่แข็งแกร่งและเป็นประชาธิปไตย ในแถลงการณ์ฉบับนี้โฆษกของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่าการมีส่วนร่วมทางการเมืองที่ไม่ละทิ้งคนกลุ่มใดจะส่งเสริมความเป็นหนึ่งอันเดียวกันในสังคมและเป็นองค์ประกอบสำคัญยิ่งต่อสถาบันต่างๆของชาติที่จะสามารถฟื้นตัวจากอุปสรรคต่างๆได้ดี และเขากล่าวทิ้งท้ายว่าสหรัฐไม่ได้มีจุดยืนสนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่ในฐานะพันธมิตรและเพื่อนที่ใกล้ชิดซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและคงทนยาวนานเราขอเรียกร้องให้ประเทศไทยดำเนินการเพื่อยืนยันให้เกิดการมีส่วนร่วมทางการเมืองที่ไม่ละทิ้งคนกลุ่มใดอย่างสมบูรณ์และปกป้องประชาธิปไตยรวมทั้งเสรีภาพของการรวมกลุ่มกันและการแสดงออกนะครับคุณทรงพจน์แต่ว่านอกจากทางกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐแล้วสหภาพ อี ยู หรือว่าสหภาพยุโรปนะครับ
ครับ
ก็เป็นอีกฝ่ายที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญไทย โดยระบุในแถลงการณ์ว่าการสั่งยุบพรรคการเมืองหลักซึ่งคือพรรคก้าวไกลเช่นนี้เป็นการก้าวถอยหลังของแนวคิดพหุนิยมทางการเมืองในประเทศไทยแถลงการดังกล่าวระบุว่าไม่มีระบอบประชาธิปไตยใดสามารถเดินหน้าได้โดยปราศจากเสียงข้างมากของพรรคการเมืองและผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งการกระทำใดๆที่จำกัดการแสดงออกและการมีความเกี่ยวเนื่องอย่างเสรีโดยเฉพาะที่ผ่านกิจกรรมต่างๆและการจัดตั้งพรรคการเมืองต้องสอดคล้องกับกฎและหลักการของเครื่องมือสากลที่เกี่ยวข้องอันรวมความถึงกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองหรือว่า ไอ ซี ซี พี อาร์ ด้วย พร้อมกันนี้นะครับทางสหภาพยุโรปยังได้เรียกร้องให้หน่วยงานต่างๆเคารพในการ ระบบเลือกตั้งที่ให้ผู้แทนที่ได้รับเสียงสนับสนุนของประชาชนเข้ามาอย่างถูกต้องได้ทำหน้าที่ของตนในสภา อี ยู ยืนยันด้วยว่าจะเดินหน้าขยายการมีส่วนร่วมกับประเทศไทยภายใต้ความตกลงว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือรอบด้านระหว่างสหภาพยุโรปและประเทศไทยที่ทั้งสองลงนามไว้เมื่อ สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รวมความถึงประเด็นประชาธิปไตยแบบพหุนิยมเสรีภาพขั้นพื้นฐานและสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับ
ครับทางอังกฤษก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ออกแถลงการเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองไทยโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศและการพัฒนาของสหราชอาณาจักรกล่าวว่าพหุนิยมทางการเมืองและเสรีภาพในการการแสดงความคิดเห็นนั้นเป็นหลักการสำคัญของระบอบประชาธิปไตยการยุบพรรคการเมืองใหญ่อีกหนึ่งพรรคเป็นการทำให้หลักการนี้เสื่อมถอยลง ส่วนวุฒิสมาชิกเบนคาเดนประธานคณะกรรมาธิการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศวุฒิสภาสหรัฐนะครับเผยแพร่แถลงการณ์ที่มีเนื้อหาว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไทยเพื่อยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิผู้นำอาวุโสของพรรคไม่ให้ทำงานในรัฐบาลเป็นเวลาสิบปีเป็นการสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อระบอบประชาธิปไตยของไทยสวคาดินชี้นะครับว่าคำสั่งศาลในครั้งนี้เป็นเหมือนการปิดปากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า สิบสี่ ล้านคนที่ลงเสียงสนับสนุนพรรคก้าวไกลหลังประชาคมโลกที่เฝ้าดูสถานการณ์ด้วยความรู้สึกกังวลหนักตั้งแต่เมื่อวุฒิสภาไทยที่แต่งตั้งโดยกองทัพมีมติไม่ให้พรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งไทยที่สนิทสนมกับกองทัพเดินเรื่องต่อศาลให้มีการยุบพรรคการเมืองนี้โดยขาดซึ่งกระบวนการทางกฎหมายและความโปร่งใสตั้งแต่ต้นนะครับ ทางประธานคณะกรรมาธิการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศวุฒิสภาสหรัฐบอกด้วยว่าการยุบพรรคก้าวไกลทำให้เกิดคำถามต่อความมุ่งมั่นในการเคารพสิทธิมนุษยชนและหลักนิติธรรมพร้อมร้องขอให้มีการยกเลิกคำสั่งยุบพรรคและตัดสิทธิผู้บริหารพรรคเพื่อให้ประเทศไทยนั้นกลับคืนสู่เส้นทางการจัดตั้งรัฐบาลที่มีประชาธิปไตยโปร่งใสและมีความรับผิดชอบนะครับท้ายสุดทางสวคาดินชี้นะครับว่าสภาคองเกรสจะคอยประเมินดูว่าพัฒนาการล่าสุดต่างๆในไทยนั้นจะกระทบความเป็นหุ้นส่วนในระดับทวิภาคีของสหรัฐและไทยเพียงใดนะครับ ทาง VOA Thai ติดต่อไปยังกระทรวงการต่างประเทศของไทยเพื่อขอความเห็นในเรื่องนี้แต่ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับจากทีมโฆษกของกระทรวงนะครับคุณนภรัตน์